It isn't fair now, tell me, do you care? And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights.
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้คือช่อง i GARFiLL นะครับ วันนี้ช่อง i GARFiLL ก็จะมาสอนคลิปเกี่ยวกับการใช้ลิ้ง XML แล้วก็สอนวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ใช้ลิ้ง XML ไม่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ไปหาเจ้าลิงก์ XML ก่อนนะครับ ที่เขาแจกใน YouTube หรือจะเป็นใน TikTok นะครับ ส่วนตัวผมจะหาใน YouTube นะครับมันจะง่ายกว่าครับ ก็ระหว่างนี้ก็ท่านผู้ชมก็หาลิงก์แล้วก็ไปเจอกันหน้าลิงก์ Effect อ่า XML กันเลยดีกว่าครับไป อ่าครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าลิงก์ XML นะครับ นี่คือเป็นลิงก์ XML นะครับ แต่ผมจะไปอ่าไปหาแล้วมาวางไว้ในนี้แทนนะครับ ผมไม่เข้าไปหาใน YouTube นะครับ ก็ส่วนท่านผู้ชมที่ไปหาเจ้าลิงก์ XML มาได้แล้วก็กดไปในลิงก์นะครับ อ่า ส่วนในโทรศัพท์มือถือของผมนี่ครับ มันจะขึ้นมาเป็นรูปให้เลือกบัญชีนะครับ ก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเลือกบัญชีนะครับ จะให้ผมจะให้ท่านผู้ชมไปเลือกอ่าไปหานะครับ ไปว่าในโทรศัพท์ท่านผู้ชมอ่ะในแอปพลิเคชันไดในโทรศัพท์ท่านผู้ชมแต่ละเครื่องอ่ะได้ผูกบัญชีไว้กับบัญชี Google ไหนไว้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้มากดอ่าไปดูแล้วมากดในนี้นะครับ ส่วนท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่รู้ว่ารูปอ่าแอปพลิเคชันไดนี่เป็นยังไง ผมจะทิ้งอ่ารูปนี้ครับไว้นะครับนะครับอ่าแล้วพอท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำการดูว่ามันได้ล็อกอินกับบัญชีอ่า Google ไว้บัญชีไหน แล้วก็ท่านผู้ชมก็เข้ามาในลิงก์ที่ท่านผู้ชมกดแล้วก็เลือกไปครับ ส่วนตัวของผมก็จะเป็นเจ้าบัญชีตัวนี้ที่ผมเลือกไว้แล้วครับ แล้วก็กดตกลงหรือบันทึกไปเลยก็ได้นะครับอ่ะนะครับ พอท่านผู้ชมกดมาเป็นแล้วนะครับ กดมาเป็นอย่างนี้อ่ะผมจะให้ท่านผู้ชมกดไปที่จุดสามจุดมุมขวาบนนะครับไข่ปลานี่ครับอ่ะกดไปเลยครับอ่ะพอท่านผู้ชมกดปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมเลือกคำว่าส่งสำเนาเลยนะครับ กดไปเลยกดเป็นทีนะครับอ่ารอแป๊บนึงครับ อาจจะนานหน่อยนะครับอ่าพอท่านผู้ชมกดมาได้แล้วใช่ครับอ่าผมก็จะให้ท่านผู้ชมกดไปมามันจะมีคำว่าอ่าเป็นแอป alight Motion หรือแอปต่างๆ ที่ขึ้นมาเป็นต่างๆที่ขึ้นมาเลยเยอะแยะเลยนะครับ ก็ผมจะให้ท่านผู้ชมกดมาที่คำว่าแอป alight Motion นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวก็ผมจะมาสอนอีกรอบหนึ่งหลังจากสอนนี้เสร็จก็จะสอนวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่มีแอป alight Motion ขึ้นนะครับ ก็สำหรับคนที่มีขึ้นก็กดไปที่แอป alight Motion เลยหนึ่งทีกดเข้าไปเลยครับอ่าเราแป๊บนึงครับอ่าพอพอกดปุ๊บมันก็จะมีภาษาอังกฤษเขียนข้างล่างนะครับ นี่คือลิงก์ XML ได้เข้าไปยังแอป alight Motion ของเราแล้วครับ ก็นี่คือเราได้ทำการส่งลิงก์หรือใช้ลิ้ง XML เสร็จแล้วครับสำหรับคนมีนะครับอ่าแล้วก็สำหรับคนที่มีครับผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่แอป alight Motion กันต่อเลยนะครับบาย อ่านะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่หน้าแอป alight Motion แล้วครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมกดไปที่รูปบวกตรงกลางเลยนะครับ ของแอป alight Motion ตรงนี้ครับ อ่าผมก็จะให้ท่านผู้ชมเลือกเป็น เก้าต่อสิบหก นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็อัตราเฟรม สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็พื้นหลังเป็นสีดำแทนนะครับ แล้วกดสร้างโปรเจกต์ไปเลย ก็ได้สร้างแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็ผมจะให้ท่านผู้ชม อ่า เพิ่มรูปภาพมานะครับของท่านผู้ชมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเพิ่มรูปภาพก่อนนะครับ พอตอนนี้ครับท่านผู้ชมได้เพิ่มรูปภาพแล้วใช่ไหมครับ ก็ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมกดไปที่รูปภาพนะครับ หรือ layer รูปภาพนะครับ กดไปนะครับ แล้วกดที่เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ กดเพิ่มแล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์ต่ออีกทีนึงเลยนะครับ พอท่านผู้ชมกดเพิ่มเอฟเฟกต์ ท่านผู้ชมจะกดเป็นเอฟเฟกต์สั่นหรืออะไรก็ได้ครับ ผมจะทำเป็นเอาเป็นเอฟเฟกต์อ่าสั่นนะครับ หรือจะให้เอฟเฟกต์อะไรก็ได้แล้วแต่ครับอ่าผมก็จะให้ท่านผู้ชมกด ที่ layer รูปภาพอีกทีนึงครับอ่าพอท่านผู้ชมกดได้แล้วก็ผมจะให้ท่านผู้ชมจำชื่อโปรเจกต์นะครับอ่าว่าโปรเจกต์นี้ท่านผู้ชมจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ครับให้ท่านผู้ชมจำได้นะครับ แต่ผมจะขอเป็นไม่ตั้งนะครับ แล้วก็กดไปที่ อ่ามุมซ้ายบนนะครับ เพื่อเป็นการกดออกจากโปรเจกต์อันนี้นะครับ กดออกไปเลย นะครับ พอท่านผู้ชมกดออกจากโปรเจกต์นี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ผมก็จะให้ท่านผู้ชมเลือกที่คำว่าโปรเจกต์อีกทีนึงนะตัวบวกนะครับอ่าตรงนี้โปรเจกต์ตรงนี้เลยครับ กดไปอีกทีนึงนะครับอ่าท่านผู้ชมก็เห็นโปรเจกต์ที่ท่านผู้ชมได้ ทำการ อ่าใส่รูปภาพไปเมื่อกี้ครับ ให้กดไปเลยครับ ผมจะส่วนผมจะเป็นอันแรกนะครับ พอกดท่านผู้ชมกดเสร็จปุ๊บอ่ากดค้างเลย ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะให้ท่านผู้ชม กดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ส่งออกนะครับ กดไปหนึ่งที่ครับตรงนี้ครับมุมขวาบนอ่า พอกดเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็จะให้ท่านผู้ชมมาเลือกคำว่า XML นะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งออกไปเลย รอบหนึ่งครับอ่าแล้วมันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมกดไปที่ว่า บันทึกไปที่ไดรฟ์นะครับ หรือเป็นรูปภาพไดรฟ์นั่นเองนะครับ ที่ผมเคยขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ที่ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะ กดไปเลยครับอ่า อ่าพอท่านผู้ชมกดมาปุ๊บมันก็จะมีให้ อ่าเปลี่ยนชื่อเจ้าอ่า XML นะครับ หรือบัญชี ที่เชื่อมกับอ่าไดรฟ์นะครับ ก็ส่วนผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนใครที่ไม่ตรงก็สามารถเปลี่ยนบัญชีหรือเปลี่ยนชื่อเพื่อจำให้มันได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วกดบันทึกไปเลย อ่า ตอนนี้ มันก็ผมก็ได้ทำการส่งเจ้าลิงก์ XML ไปยังที่ไดรฟ์อ่าผมแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่แอปพลิเคชัน Drive กันดีเลยดีกว่าครับ บาย อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า แอปพลิเคชัน Drive ของโทรศัพท์มือถือของแต่ละ ท่านแล้วนะครับ ก็เราก็จะมาทำการอ่าดาวน์โหลด ลิงก์ที่ผมได้ทำการส่งเมื่อกี้คือตัวอย่างเลยนะครับ ตัวตัวอย่างเลยอ่า พอเราดาวน์โหลดรอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานมากครับอ่าพอเราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บท่านผู้ชมก็จะได้เป็นเจ้าลิงก์ตัวนี้มานะครับ ส่วนของผมจะมีสองลิงก์คือเป็นลิงก์เอฟเฟกของ อ่าของผมเองที่ผม กดไปที่ในลิงก์เลยนะครับ อ่ะ นี่คือลิงก์ที่ผมได้ทำการทำแล้วผมเอาใส่ไว้แล้วครับ ก็กดที่จุดสามจุดนะครับ อ่า แล้วก็ส่ง อ่า กดส่งสำเนานะครับ อ่า แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ อ่า แล้วพอมันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมานะครับ จากตอนแรกท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมบาง อ่า บางคนที่ไม่ขึ้นเป็นแอป alight Motion มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็สามารถกด อ่า คำว่าแอป alight Motion เข้าไปต่อเลยได้เลยนะครับ เหมือนอันที่ผมสอนแบบแรกครับ รอแป๊บนึงนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ นี่คือการนำลิงก์เข้าแอปพลิเคชัน alight Motion เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือการแก้วิธีการแก้ปัญหา ก็ขอขอบคุณ อ่า ท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูคลิปกันมาจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม อ่า กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปยังไงหรือคลิปอะไรก็กดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหรือ อ่า วิดีโอใหม่ๆที่ผมจะอัพลงช่องนะครับ i g a f i l นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหรือผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าผมว่าอาจจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย